รื้อบ้านสวนเฮ็ดบ้านใหม่พี่น้อง สวัสดีทุกคน เกิดพายุเข้าแล้ว ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้อง ลมแห้งแห้ง ทีมเดิมทีมเดิม <laughs> หรือเบิดมือพี่น้องกันแล้วแล้ว มืดเด้อ ครึ้มฝน อาจจะบ่ได้ถ่ายพี่น้องฝนตกก็สิบ่ได้ถ่าย ลมฟ้าลมฝนมาแล้ว
มาพอดีส่งมาให้ยก ส่งหยัง ส่งเสา
บ้านหลังเก่า เฮ็ดใหม่พี่น้องอยู่หลังนั้น
ยังนี่เลยครับ ครับพี่ เช้าเลยครับ
ขึ้นพ่อมาวะ
โอ้ยเกือบไปจากกูใช้
บ่ยั่งติ
ก็เห็นว่าเกือบ
เอามาเอาจากเกิดที่แกแกอยู่ไหน
พี่พี่พี่
น้ำแตกออกเธอ
ใช่ล่ะ มันโตนน้ำเหรอติ
เนี่ยน้ำแตกฉลองน้ำแตกครับ
ทุบอ่างทุบของน้ำพี่น้อง ผมเป็นร้อยท้ายแต่ทุบของน้ำ
คนฉลองน้ำแตก คนนี้ก็เคยเป็นนักมวยมาก่อนนะครับคนเนี้ย
ก็ออก ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย ครึ้มมาแล้ว
ของก็ต้องเงินไป
แกะออก นี่เซตของหวานฟักทองพี่น้อง ใส่ก้อยหอยแมลง ใส่น้ำปูนก่อนแม่เซตให้
มารุ่นวัวเด็กขาแดงจริง
ก็ไผ่หักไว้แล้วพี่น้อง ข้าวหอม สวัสดีจ้า กินอะไร เออ ม่วง เป็นบ้านหลังเก่านะครับอยู่มาหลายปีแล้วไอ้กระสิ หมางเฮ็ดใหม่ ที่ผมของเก่านี่แหละพี่น้องจะเซ็ตแบบหลังใหม่ นี่ก็ บ่ายสามบ่ายสี่ฝนก็เริ่มมาครึ้มมาได้ตกบ่บุ นี่เรากำลังกินยำมะม่วง <laughs> สามฤดูพี่น้อง เพชรจะซื้อผสมเนาะ กับร้าน กำลังทุบทุบปูนออก สีเหลียวจักหน่อยพนละพี่น้องเอ้ยกติดฝากไว้สักนี้ก่อนเดี๋ยวคลิป มาแรกมาเฮ็ดแนวกินอย่างนี้ท้ายเบิ่งไหมเนาะพี่น้องเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ